ครับวันนี้มีการเสกพระผงดวงเศรษฐีนะครับนะแล้วก็ นะนางกวัก รวมถึงนะพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ นะพระเกจิอาจารย์ที่นั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับนะหลวง ปู่อุดมทรัพย์นะครับนะ พระอาจารย์โชตินะหลวงปู่อุดล พระอาจารย์แค สุรินทร์นะครับนะหลวงปู่เร็ววัดหนองโนนะครับ ครับณพิธีพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคลนะครับ พระผงดวงเศรษฐี นางกวักนั่งรับทรัพย์ แล้วก็พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับของหลวงปู่โชตินะครับณวันนี้นะครับทาง นะ ถั่วแระเชิญยิ้มนะครับมาร่วมพิธีด้วยนะครับนะหางประทัดนะฮะ69แล้วก็372นะ พระเกจิที่นั่งปกปลุกเสกนะครับหลวงปู่เร็ววัดหนองโนนะครับหลวงปู่อุดลนะครับ นะหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ หลวงปู่บุญหลายพระอาจารย์แคสุรินทร์นะครับ แล้วก็เกจิหลายรูปนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกอยู่นะครับ ครับนะหลวงปู่เร็วนะครับท่านจะเมตตาดับเทียนชัยนะ นะเทียนชัยอยู่ค่อนข้างสูงนะ ท่านจะดับด้านบนนะฮะ นะเทียนชัยได้ถูกดับแล้วนะครับนะหลวงปู่เร็ววัดหนองโนนะครับ อุบลราชธานีนะครับ นะวัตถุมงคล หลวงปู่โชติวัดศรีสมบูรณ์รัตนารามนะครับ อยู่ที่ ศรีสะเกษนะครับ ครับนะหลวงปู่บุญหลายนะครับนะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ พระอาจารย์แคสุรินทร์นะครับนะหลวงปู่อุดลนะครับ แล้วก็หลวงปู่เร็ววัดหนองโนนะครับ ครับนะถั่วแระเชิญยิ้มนะครับนะก็มาร่วมอยู่ในพิธีด้วยนะครับ
เรียกพี่หมอนมา เรียกหมอนเองมา ไปบนไปบนเด้อพอเด้อ เป็นล้านล้านล้านร้อยล้านร้อยล้าน
นะหลวงปู่อุดลนะครับ ได้พรมน้ำมนต์นะครับ ครับนะแถวยาวเลยนะครับนะรับแจกวัตถุมงคล ที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม หลวงปู่โชติ นะหลวงปู่โชติในวันนี้นะครับ